สวัสดีครับ วันนี้พันธกิจนิมิตไทยขอพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมพระใช้พระเจ้าและคริสตจักรพระเจ้าเมืองหัวไทรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะที่นี่นะครับ นะเชิญที่ด้านในเลยนะครับ ผู้รับใช้ท่านนี้นะครับอาวุโสแล้วนะครับ แล้วก็อาวุโสนี่คือทั้งด้านอายุนะครับแล้วก็ อาวุโสได้รับใช้พระเจ้ามามากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ นะ วันนี้เชื่อว่า ท่านผู้ชมจะได้มีการได้รู้จักแล้วก็ได้ อธิษฐานเผื่อด้วยกันนะครับ ที่นี่อากาศดีครับร่มรื่นนะครับคริสตจักรก็สวยงามนะครับนะ ครับ มีน้ำตกด้วยสวยงามนะครับน้ำตกนะครับนะร่มรื่นนะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ สำนักงานศรีบานนะครับนะ
อ๋อ
ครับผมประตูล็อกอยู่นะครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับอาจารย์ อ่า
ครับผม
เป็นไง
ท่านศาสนาจารย์เสถียรแล้วก็ท่านอาจารย์ซาร่ารอดแก้วนะครับศรีบานบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักร
ครับผม
ที่นี่คริสตจักรชื่อว่า
คริสตจักรพระเจ้าเมืองหัวไทรครับ
ของพระเจ้ามโหไซนะ
ครับผม
ครับอยู่ในอำเภอหัวไทร
ครับ อยู่อำเภอหัวไทร
นครศรีธรรมราชนะครับ
อ่าครับผม
ก็ใต้กับสุดแล้วแต่ยังไม่สุดนะครับนะ
ครับผมครับ
ดีใจที่มาเยี่ยมอาจารย์
อาจารย์เชิญเชิญเชิญข้างในดีกว่าครับเชิญข้างในเชิญข้างใน
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ ข้างในคริสตจักรนะ
เชิญข้างในคริสตจักรครับผม
ครับค่อยๆเดินนะครับ
เชิญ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 
ขอบคุณครับโอ้คริสตจักรนะครับโอโถงครับร่มรื่นนะครับนะ
อ่า ครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ถวายเกียรติพระเจ้าเป็นสง่าถวายเกียรติพระเจ้า
อ่า
ดีใจที่ได้มาเยี่ยมอาจารย์ในวันนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวเท่านั้นแต่พานะครับผู้ชมทั้งโลกเลยนะครับมาเยี่ยม
อ๋อขอบคุณพระเจ้า
มาหนุนใจอาจารย์นะครับนะ
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้คนได้รู้จักแล้วก็ได้ฐานเผื่ออาจารย์ด้วยนะครับนะอยากให้อาจารย์ช่วยได้แนะนำอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับตัวอาจารย์แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับคริสตจักรที่นี่ด้วยนะครับและพันธกิจด้วยนะครับนะ
อ๋อครับ ครับผมครับครับครับ
นะครับผมครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ ผมอาจารย์เสถียรรอดแก้ว แล้วก็ได้เพิ่งรับการสถาปนามาว่าเป็นสจเสถียรรอดแก้วมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องที่ได้มาอยู่ที่อำเภอหัวไทรและก็ได้มาบุกเบิกคริสตจักร พระเจ้าเมืองหัวไทรที่นี้เพราะว่าในอดีตกาลนั้น
อ๋อขอบคุณมากครับ
มัน แปดสิบปีร้อยปีก็ไม่มีใครที่จะมาลงได้แต่ว่าของผมกับภรรยานี่ก็เชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ได้มาบุกเบิก มาโดยสภาพสองคนนะครับแล้วก็มาชาวบ้านก็อยู่ หลังเก่าแล้วก็ เสื่อผืนหมอนใบแต่ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับพระเจ้า พระพระเจ้าตรัสว่าเราพาเจ้ามาเพราะฉะนั้นผมต้องเชื่อฟังพระเจ้านะครับ การที่มาอยู่ที่นี่สิ่งหนึ่งที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือว่า เมื่อเราสอนคนอย่างไรเราก็ต้องสอนตัวเองอย่างนั้นแล้วให้มีความรับมีความเป็นระเบียบวินัยการเป็นอยู่ที่เขาสามารถมองเห็นได้และก็จับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นผมกับภรรยานี่จะเป็นคนที่รู้จักมัธยัสถ์แล้วก็ตั้งปณิธานไว้ว่า อยู่กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อประกาศเงินทุกบาทมีค่าสำหรับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นะครับ แล้วก็ <coughs> เมื่อ มาอยู่ที่นี่บ้านประมาณ สักสองเดือนก็ได้เห็นนิมิตพระเจ้าตรัสว่า เราจะเอาที่นี้เป็นพระนิเวศของเราเราจะสร้างพระนิเวศที่นี้ผมก็คว้าอธิษฐานกับพระเจ้าตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาอธิษฐานทุกวันจนกระทั่งมีวันหนึ่งเขามาบอกขายที่ผมก็เลยบอกกับภรรยาว่าอ้าวนิมิตที่พระเจ้าให้เห็นนั้นน่ะมาแล้ว ก็เลย ได้ถือที่อันนี้แต่บอกคำเดียวว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมทุกอย่างนะครับสำคัญที่สุดว่าเราอยู่ในพระเจ้าในอายุนะครับเป็นเพียงตัวเลขผมมาเริ่มบุกเบิกที่นี่ก็ตอนอายุเจ็ดสิบแล้วละครับหกสิบเก้าย่างเจ็ดสิบแล้ววันนี้ก็แปดสิบแล้วครับ
ครับอาจารย์ครับอยากทราบว่าพี่น้องหัวไซพี่น้องที่นี่นะครับส่วนมากเขาดำรงชีพทำอาชีพอะไรกันครับ
ส่วนมากจะทำอาชีพเป็นชาวสวนชาวนาใช่ไหมปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง
ครับ
ข้าราชการมีก็มีราชการครูใช่ไหมครับที่เป็นครูอยู่ปลดเกษียณแล้วก็มีสามสี่ครอบครัว แล้วก็ยังเป็นครูอยู่ก็มีอยู่สองสามครอบครัวเช่นกันนะครับ ก็มีแต่พวกทำนาทำสวนทำไร่แต่ส่วนนักตอนนี้จะทำสวนกันเยอะเป็นสวนปาล์มนะฮะ
ครับ
โอเค
อาจารย์ครับแล้วพี่น้องที่มาโบสถ์ในแต่ละอาทิตย์เฉลี่ยแล้วประมาณสักกี่คนครับ
เฉลี่ยแล้วตอนนี้ในระหว่างช่วงโควิดนี่ก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าคน
ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าถึงหน้าเทศกาลเนี่ยจะมาเป็นสามสิบถึงสี่สิบคนนะครับแต่ถ้าตามปกติถ้าไม่มีโควิดนี่ก็มีอยู่สามสิบกว่าคน
ครับผม ครับ
นะครับก็มามาเป็นเรื่องปกติที่ว่าบางคนอยู่แล้วก็ครอบครัวก็ก็ย้ายไปที่อื่นบ้างแล้วก็ครอบครัวที่อื่นก็ย้ายมาอยู่ที่นี่บ้างก็สลับจับเปลี่ยนกันก็อยู่ในประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะครับถ้าปกตินะ
ครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์โควิด
ครับ
เอ่อแล้วก็เขาห้ามที่จะชุมนุมกันไม่ทราบว่าที่นี่อาจารย์เปิดบ้านพระเจ้าไหมและเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็ตอนที่เขาโควิดกันแต่ผมก็หนุนใจพี่น้อง สมาชิกบอกว่าเราไม่ประมาทเราเชื่อฟังตามที่เจ้าบ้านผ่านเมืองเขาสอนเรามาจะให้ปฏิบัติตัวอย่างไง และผมก็หนุนใจเขาให้กระทำอย่างนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็บอกกับเขาว่าเราควรจะเกรงกลัวพระเจ้ามากกว่าเกรงกลัวโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่าในหนังสืออพยพบทที่ยี่สิบสามถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ยี่สิบห้า
เอเมน
ยี่สิบหกบอกว่าถ้าเราปรนนิบัติพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะดูแลเรา พระองค์จะบันดาลไม่ให้มีโรคร้าย และพระเจ้าจะให้เรามีทรัพย์สินเงินทองและพระเจ้าก็จะให้เรามีอายุยืนยาวนานนะครับผมก็หนุนใจตามพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ตอนที่โควิดนะที่อื่นก็ปิดแต่ที่นี้ไม่เคยปิด
ครับ เปิดใช่ไหม
เปิดตลอดนมัสการทุกอาทิตย์
ครับพี่น้องพี่น้องมาเป็นไงครับมากัน
พี่น้องก็มากันบางบางวันก็ถ้าเขาไม่มีรถฝนตกถ้าใกล้ๆผมก็เอารถไปรับเพราะว่าตามสโลแกนของเรานะครับว่า <coughs> ประกาศเป็นหลัก ความรักเป็นฐานบริการเป็นเลิศครับขอบคุณพระเจ้า
เอเมน ขอบคุณพระเจ้านะ
ครับผมครับผม ขอบคุณพระเจ้านะครับ
ขอบคุณพระเจ้างั้นงั้นอาจารย์พาผมไปดูที่บ้านพักที่อาจารย์สร้างขึ้นใหม่นะครับนะ
เดี๋ยวก็ไป บ้านพักผู้รับใช้ครับตั้งชื่อบ้านว่าบ้านแสงสว่างของพระคริสต์
ครับผม บ้านแสงสว่างของพระคริสต์นะครับ
ครับผมเพราะว่าอยู่ในที่ท่ามกลางคนไม่เชื่อก็ยังอยู่ในความมืดอย่างนั้นเราจะไปเป็นความสว่างให้เป็นเกลือให้กับที่นั่นครับ
ครับ ครับผมครับอาจารย์พาผมไปดูแล้วครับ
ครับผมครับ ครับขอเชิญเลยครับ
ครับผม ครับอาจารย์นี่คือบ้านอาจารย์ที่พูดถึงใช่ไหมครับเมื่อสักครู่
กับกับผมเนี่ยคือบ้านพักผู้รับใช้พระเจ้าครับ
ครับ
ครับผมกำลังสร้างมาในเนื้อที่ที่พี่น้องก็ได้ถวายที่มาตรงนี้ร้อยสามสิบห้าตารางวา
ครับ โอ้พื้นใหญ่อยู่นะครับ
ก็ผมก็เลย เชิญเชิญอาจารย์ไปดูข้างในนะครับ
ครับครับครับ
ก็เลยตอนนี้ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะตั้งงบไปประมาณที่แปดแสน
แปดแสนนะครับ
อ่าแปดแสนครับแต่ตอนนี้ลงไปแล้วสี่แสนกว่าแล้วแต่มาสี่แสนกว่าแล้วก็เลย
ครับ
ยังมีติดนายช่างเอาอยู่บ้างติด
ครับครับ
ห้างไอทางร้าน วัสดุบ้าง
ครับครับ
แล้วก็เพราะว่าอุปกรณ์มันแพงขึ้นมาทุกอย่างและ
อ๋อสถานการณ์ตอนนี้ใช่ไหมแพงขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับผม แล้วตอนตอนนี้เราก็ได้ให้เขาปูกระเบื้อง ทำรั้ว ตัวบ้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว
ครับครับ
ก็บ้านนี้ก็ยาว เก้าเมตรกว้างเก้าเมตรนะกว้างเก้าเมตรยาวแปดเมตร
เก้าเมตร กว้างเก้าเมตรครับ แปดเมตรนะ
เข้าไปในโน่นเข้าไปในที่ในครัว
อ๋อ
ไฟฟ้าก็ต่อเรียบร้อย
ครับผม
แต่ว่ายังขาดเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าเสาใหญ่นะ
เสาใหญ่ข้างหน้ามันยังไม่มีครับผม
ครับ นำไฟเข้ามาที่นี่นะครับนะ
นำไฟมาจะปักเสาตรงข้างฝั่งโน้นต้นหนึ่งแล้วก็ในเนื้อที่นี้ต้นหนึ่ง
ครับ
สองต้นนี่ก็ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
นะสองหมื่นกว่าบาทแต่ว่า ก็ให้พี่น้องเป็นที่เป็นสมาชิกอยู่ รวบรวมกันหากคุณประสิทธิ์ เป็น เขาเรียกว่า คณะกรรมการคนหนึ่งในคริสตจักรผู้ถวายถวายที่ตรงนี้แล้วก็ให้เขารวบรวมเงินได้เท่าไหร่เราก็ไม่ว่ากัน
ครับ ที่นี่นะครับ ครับครับ
แต่ว่าที่เราทุนตอนนี้ยังขาดอีกประมาณสี่แสน
ครับครับ ขาดอยู่สี่แสนนะ
ขาดอีกสี่แสนครับผม
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ก็เลยอยากจะบอกกับ อาจารย์ไปว่าให้บอกพี่น้องด้วย ถ้าใครจะมีส่วนร่วมในพระราชกิจของพระเจ้าหรือว่าในพันธกิจของพระองค์
ครับ ครับผม
ขอให้พระเจ้าอวยพรเขาอย่างมากมายนะครับอย่างน้อยที่สุดขอให้ช่วยกันอธิษฐานก็ยังดีเพราะว่าทุกสิ่งที่สำเร็จได้เนี่ยด้วยการอธิษฐาน
ครับครับ ครับครับ
มาอ้าวตายเป็นน้องติดดอยนี่
ครับอ้าวนะครับนะสวัสดีครับ
คนอ่า คนที่ถวายที่
ครับผู้ที่ถวายที่นี้ให้นะครับนะ
นี่คนที่ถวายที่ก็มาให้นะครับผม
ครับผมลุงสิทธิ์นะครับผมเรียกลุงสิทธิ์นะครับนะ
อ่าอ่าลงทิศลงทิศ
อ่า
นี่ขอบคุณพระเจ้าอ่า
ครับผม ครับ
โอเคครับอาจารย์
อาจารย์ครับก็ผมขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมอาจารย์แล้วก็ได้รับฟังนะครับเรื่องราวของอาจารย์ด้วย
ครับ ครับ
แม้อายุเจ็ดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วตอนนี้
ยังครับ ตอนที่เริ่มต้นที่นี่คืออายุเจ็ดสิบนะครับไม่หยุดนะครับนะคนส่วนมากเขาหยุดแล้วเขาพอแล้วเขาพักแล้ว
ครับ ไม่หยุด ครับ ครับ
อยู่กับลูกกับหลานแต่อาจารย์เจ็ดสิบแล้วเริ่มภารกิจของพระเจ้า
ครับ ครับ
นะไปตามความเชื่อพระเจ้าประทานให้
ครับ
จนนี้แปดสิบแล้วยังไม่หยุดครับ
แปดสิบแล้ว ไม่หยุด
ยังจะเคลื่อนต่อไปตามการสอนของพระเจ้าอีก
ครับผมก็
ผมขอบคุณพระเจ้าที่เป็นแบบอย่างด้านความเชื่อด้านการรับใช้พระเจ้านะครับ
อ่า ครับ
ด้านชีวิตครอบครัวด้วยให้ผมได้นะครับได้รับรับทราบนะครับหนุนใจแล้วก็การรับใช้พระเจ้าต้องพึ่งพระเจ้านะด้วยความเชื่อนะครับนะ
ครับ ครับผม ครับครับ
ส่วนที่นี่นะครับเรื่องเกี่ยวกับ พระที่นี่นะครับ
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องนะครับที่นะครับได้รับชมรับทราบนะครับได้มีการได้อธิษฐานเผื่อนะครับนะ
ครับอธิษฐานเผื่อ
พี่น้องที่มีพระราชใจนะที่นี่ก็แค่สี่แสนเองนะครับนะ
ครับ ครับแค่เด็ดแต่เองก็ไม่ลำบากอะไร
นะครับถ้าใครมีนะครับปรารถนาจะรับพรร่วมนะครับกับภารกิจของพระเจ้าที่นี่นะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
ก็อาจจะมีเบอร์บัญชีใช่ไหม
อ่าครับผมมีเบอร์บัญชีของคริสตจักรครับ
ครับ เราจะให้เบอร์บัญชีของคริสตจักรกับพี่น้องด้วยนะ
ครับผมครับ
นะครับถวายตรงได้เลยนะครับนะ
ครับผมครับผมครับได้
ครับผม อาจารย์ครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้า
ท้ายสุดนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรอาจารย์ครอบครัวนะครับอาจารย์ซาร่าด้วยนะครับแม่แดงนะครับนะหรือซาร่านะ
ครับผม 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 ครับ
แล้วก็อวยพรลงมาเหนือคริสตจักรเหนือผู้นำคริสตจักรภารกิจที่ทำอยู่ให้เจริญเกิดผลถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างมากมายนะครับ
ครับ อาเมนอาเมนขอบคุณพระเจ้า
อาจารย์ครับผมขอตัวก่อนนะครับอาจารย์ครับพระเจ้าพรครับ
ครับผมพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผม
อ่า ขอบคุณพระเจ้า